ระเบิดลูกใหญ่พร้อมแล้วไบร์ทถอดสลัก โอเค บิงยกถุง บิงถอยบิงถอย
วันนี้เราจะมาทำการทดลองถุงระเบิด
อุปกรณ์ของเราน้ำส้มสายชูนี่
แล้วอะไรอีกคะบิง
ที่สำคัญเบกกิ้งโซดาอยู่ไหน นี่เบกกิ้งโซดานะครับนี่แบบนี้เลยครับข้อที่หนึ่งใส่น้ำส้มสายชูลงไปหูไม่คิดน้ำส้มสายชูเต็มแก้ว ระเบิดทำงานแน่ทุกคน หูไม่กิฟ
อันนั้นน่ะ
ไม่กิฟใส่หมดขวดเลยเหรอเฮ้ยระเบิดลูกนี้ต้องแรงแน่ๆเพื่อความสวยงามของระเบิด
เทเลย
เราจะใส่สีชมพูลงไปครับ โอเค ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับเราจะต้องแบ่งชั้นให้น้ำอยู่ข้างล่างแล้วให้เบกกิ้งโซดาอยู่ข้างบนวิธีการทำเราก็ต้องมัดแบบนี้แล้วก็เอาตัวหนีบมาช่วยหนีบนั่นแหละอันนี้นะครับเราจะใส่เบกกิ้งโซดาเพื่อให้ระเบิดของเรารุนแรงที่สุดเทเลยไม่ต้องตวงละโอ้ทุกคน ระเบิดลูกนี้เป็นระเบิดไดนาไมต์ระเบิดพลังงานพิฆาตเอาเอา ไม่ระเบิดให้มันรู้ไป <laughs> บายตื่นเต้นไหม อยากรู้นะว่าจะระเบิดไหมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูฉากแกะระเบิดกันเลยครับตูมตามตูมตาม ฮะระเบิดลูกใหญ่พร้อมแล้ว ลูกนี้โดนแน่ทุกอย่างต้องจบจบที่ลูกนี้ มีพนักงานน้องไบร์ทเป็นคนอะไร
เอาที่หนีบออก
ถอดสลักใช่ไหม
ถอดสลัก
ถอดสลักน้องบิงอะ ยกผสมพอเราทำทุกอย่างเสร็จเราถอยมานะถอยมาห้าเก้านะห้ามอยู่ใกล้นะอ่ะ เตรียมตัวบิงเอามือจับยังไงโอเคไบร์ทถอดสลัก โอเคบิงยกถุง บิงถอยบิงถอยบิงถอยอ้าว เกือบไม่ทัน ระเบิดทำงานแล้ว โอ้ โหถุง โอ้กลิ่นแรงมากระเบิดทำงานเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม
ถ้ามัน
ปุกการทดลองของเราสำเร็จแล้วการทดลองเรื่องนี้ทำให้เรารู้ว่าเบกกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชูถ้าเจอกันแล้วจะเกิด
ระเบิด
ใช่ระเบิดตู้ม <laughs> เราลุ้นกันมากเลยบุ้ยบายมันรู้สึกยังไงอ่ะ บุ้ยข้างในมันเหมือนเป็น เบกกิ้งโซดามันยังไม่ละลายหมดเลยเนาะมันระเบิดก่อนเลยเนาะโอเคครับทุกคนงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย